ช่วงเคยเป็นข่าวในวันนี้นะคะจะพาไปติดตามชีวิตของจอห์น มกจ๊กค่ะเป็นอดีตนักแสดงตลกนะคะที่สูญเสียทั้งสามีจากน้ำมือของแก๊งปาหินแล้วก็สูญเสียลูกสาวจากอุบัติเหตุด้วยนะคะเธอต้องต่อสู้ชีวิตเพียงลำพังค่ะด้วยการขายน้ำพริกเลี้ยงตัวเองมากว่าเจ็ดปีติดตามจากรายงานของคุณสุชาดาวลัญโชดมค่ะ
นาฬิกาแห่งความตายไม่เคยเตือนบอกใคร เช่นเดียวกับชีวิตของอดีตตลกผู้อาภัพ โจ้ มกจ๊ก ถูกปลิดลมหายใจจากกลุ่มวัยรุ่นที่ปาหินใส่หน้ากระจกรถตู้ทะลุเข้ามากระแทกศีรษะโจ้อย่างจังขณะนั่งรถมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเดินทางไปแสดงตลก เจ้าตัวทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คือวันที่หัวใจของผู้เป็นภรรยาอย่างจอห์น มกจ๊กต้องแตกสลายเมื่อขาดเสาหลักของครอบครัว ความโศกเศร้าไม่ได้หยุดแค่นี้ผ่านไปเพียงปีเศษฟ้าผ่ากลางใจเธออีกครั้งเมื่อน้องเจนนี่ลูกสาวสุดที่รักถูกรถทับเสียชีวิตหัวอกผู้เป็นแม่ต้องนองน้ำตาจนแทบทรงตัวไม่ไหว วันที่ชีวิตไม่เหลือใครจอห์น มกจ๊กอดีตนักแสดงตลกที่ขำไม่ออกกับชะตากรรมตัวเองต้องสู้ชีวิตเพียงลำพังเธออาศัยอยู่ในบ้านเช่าหลังเล็กๆโดยยึดอาชีพขายน้ำพริกเพื่อหารายได้เลี้ยงตัว
ค่ะวันหนึ่งขายได้กี่กระปุกคะพี่
ก็แล้วแต่งานบางทีก็ร้อยกระปุกสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรียกว่าน้ำพริกเนี่ยก็คือเลี้ยงตัวได้
เลี้ยงตัวเองได้อยู่ ไม่ต้องไปเป็นภาระใคร
ตอนนี้ทำใจได้บ้างหรือยังคะพี่
ก็ทำใจได้แล้วก็ทำใจได้ตั้งแต่ปี ปีที่ห้ามั้งเพราะว่าไปอภัยโทษให้เขา อภัยโทษให้คนที่ว่าปาหินน่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็พ้นโทษไปแล้ว เราก็ไม่รู้จะโกรธแค้นเขาไปทำไมคือโจ้เขาก็เสียไปแล้วเขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมา เผื่อชีวิตเราจะดีขึ้นเราอภัยโทษให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ยังมีนอนร้องไห้อยู่บ้างไหมคะพี่
บางทีเหนื่อยบางทีเราท้อเราก็ร้องไห้นะ แต่เราก็ฮึดสู้ขึ้นมาเออ เราเหลือคนเดียวเราต้องเข้มแข็ง
ตอนนี้มีใครให้ความช่วยเหลือพี่บ้างไหมคะ
ก็จอนก็ไม่มีใครนะเพราะว่าจอนก็ไม่ได้ติดต่อใคร ถ้าว่าไม่มีก็มีคือพีล็อกเสดิร์ด จอนเดือดร้อนจริงๆจอนก็ไลน์หาน้องหรืออะไรน้องเขาก็โอนตังมาให้ทีละสองพัน
หลังแพ็คน้ำพริกใส่กระปุกเสร็จจอห์น มกจ๊กก็เรียกแท็กซี่เจ้าประจำมารับที่บ้านเพื่อขนน้ำพริกไปขายที่สะพานลอยพันทิพย์งามวงวานซึ่งมีทั้งลูกค้าประจำและขาจรมาช่วยอุดหนุน
มาซื้อเขาทุกวันเลยแต่พวกแถวเนี้ยอุดหนุนเขาทุกวันอร่อยอร่อยดีค่ะ
เวลาช่วยเยียวยาความเจ็บปวดได้มาก วันนี้เธอแข็งแกร่งขึ้น และในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม จะจัดงานทำบุญครบรอบ สิบเอ็ด ปี ให้กับสามีผู้ล่วงลับ ที่วัดนครชื่นชุ่ม พุทธมณฑลสายสี่ สุชดาวราชโชดม สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน